สวัสดีค่ะ ใครๆ ก็คิดว่าอะโวคาโดมีไขมันถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจะทำให้อ้วนใช่ไหมคะ จริงๆ แล้วอะโวคาโดกลับเป็นซุปเปอร์ฟู้ดลดน้ำหนักที่นักวิทยาศาสตร์ยืนยันเลยทีเดียวค่ะ การศึกษาจากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์พบว่าไขมันในอะโวคาโดเป็นไขมันดีชนิด monounsaturated ที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันในร่างกาย งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nutrition Journal ระบุว่าคนที่กินอะโวคาโดครึ่งลูกก่อนอาหารจะอิ่มเร็วกว่า และกินข้าวน้อยลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยด้วย เหตุผลก็คือ ไขมันดีจะกระตุ้นให้ร่างกายผลิตฮอร์โมน จี แอล พี วัน ซึ่งเป็นสัญญาณบอกสมองว่าอิ่มแล้ว นอกจากนี้อะโวคาโดยังมีเส้นใยสูงถึง สิบ กรัมต่อลูก ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น วิตามินเคในอะโวคาโดยังเร่งกระบวนการเผาผลาญไขมันอีกด้วย เปลี่ยนหุ่นง่ายๆ เริ่มที่ความรู้ดีๆ จากกินดีผอมได้ ติดตามไว้เลยนะคะ